ถ้าหากพูดถึงเจ้าหญิงไดอาน่า หลายคนก็คงจะรู้สึกได้ว่า เธอเป็นเจ้าของเรื่องราวของหน้าประวัติศาสตร์มากมาย ที่ถูกเล่าซ้ำหลายรอบ หลายแง่มุม และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เรื่องราวของเธอก็ยังจะถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าซ้ำใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้จบ เรื่องราวของเธอในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น มีประเด็นให้สื่อแต่ละสำนักหยิบยกขึ้นมาเล่ามากมายไม่เว้นในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื้อฉาว การหย่าร้าง ชีวิตอันแสนอาภัพ หรือแม้กระทั่งการตายของเธอที่ยังคงทิ้งเอาไว้เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องทั้งหมดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาตีแผ่อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นบทความในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือแม้กระทั่งถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ และเราก็เชื่อว่าในอนาคต เรื่องราวของเธอก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าใหม่ในสื่อใหม่ๆหลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าเราตัดเรื่องราวชีวิตที่แสนอาภัพ เรื่องราวอื้อฉาว หรือสาเหตุการตายของเธอออกไป เธอก็ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่เหมาะสม คู่ควรแก่การหยิบยกมาเล่าซ้ำเรื่อยๆ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้เช่นกัน นั่นก็คือบทบาทในแง่สังคมสงเคราะห์นั่นเอง ว่ากันว่าเจ้าหญิงไดอาน่าถือเป็นสตรีที่อุทิศตนเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมมากที่สุดคนหนึ่งของโลก คำกล่าวนี้คงไม่ถือว่าเกินจริง ถ้าเรามองดูในงานสังคมสงเคราะห์และงานการกุศลต่างๆที่เธอได้ริเริ่มขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1982 โครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยโรคเอดส์ โรคเหล่านี้ในยุคสมัยนั้น คนเรายังมีความหวาดกลัว ความรู้ ความเข้าใจ และมุมมองของคนทั่วไปในสมัยนั้นที่มีต่อผู้ป่วยเหล่านี้ยังไม่เปิดกว้างเท่าปัจจุบันทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้เป็นที่น่าหวาดกลัว และยังไม่เป็นที่ยอมรับต่อคนในสังคมสักเท่าไหร่แต่ทว่าเจ้าหญิงไดอาน่าก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยเหล่านั้นในสถานพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่อง และพยายามขับเคลื่อน ผลักดัน สร้างความรู้ ความเข้าใจใหม่ๆ เปิดมุมมองของคนในสังคมที่มีต่อผู้ป่วยเหล่านี้ แน่นอนว่าการกระทำของเธอ ถ้าจะบอกว่าเป็นการกระทำเพื่อสร้างภาพลักษณ์ มันก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ แต่การสร้างภาพลักษณ์นั้น เธอคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องนำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับผู้ป่วยเหล่านี้ ในเมื่อยังมีการออกงานสังคมอื่นๆอีกมากมาย ที่จะสามารถสร้างภาพลักษณ์ของเธอให้ดูดีไม่แพ้กัน แต่เจ้าหญิงไดอาน่ามีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองด้านลบของคนในสังคมที่มีต่อผู้ป่วยเหล่านี้ ซึ่งในปี 1987 เธอเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครคิด เราสามารถโอบกอด สัมผัส และอาศัยอยู่ร่วมกับพวกเขาได้ หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การวิ่งเล่นด้วยกันในสนามเด็กเล่น เราก็สามารถทำได้เช่นกัน จากผู้ป่วยที่ถูกสังคมมองว่าน่ากลัวและน่ารังเกียจ แต่เจ้าหญิงไดอาน่ากลับสร้างความเข้าใจใหม่ให้ผู้ป่วยเหล่านี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ แน่นอนว่าการเปลี่ยนความคิดของคนในสังคมนั้น เธอไม่สามารถเปลี่ยนมันได้เพียงแค่คำพูดแน่นอน แต่การกระทำของเธอต่างหากที่เปลี่ยนมุมมองของผู้คนในสังคมที่มีต่อผู้ป่วยโรคนี้ไปตลอดกาล เพราะว่าการเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และโรคเอดส์ของเธอนั้น เธอจะเข้าไปสวมกอด พูดคุย และคลุกคลีกับผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด โดยไม่มีท่าทีรังเกียจใดๆทั้งสิ้น ซึ่งภาพเหล่านั้นของเธอก็ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก แน่นอนว่าการกระทำของเจ้าหญิงไดอาน่าไม่ได้สร้างอิทธิพลแค่กับผู้คนในอังกฤษเท่านั้น แต่มันสร้างแรงขับเคลื่อน เปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของผู้คนทั่วโลกอีกด้วย นั่นทำให้ทั่วโลกขนานนามเธอว่านางฟ้าเดินดินตัวจริง นอกจากบทบาทด้านการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ HIV แล้ว อีกหนึ่งบทบาทของเธอที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหญิงไดอาน่าคือสตรีที่ทรงอิทธิพลต่อโลกใบนี้ นั่นก็คือการเดินทางไปเยือนเขตพื้นที่ทุ่นระเบิดในประเทศแองโกลาเมื่อปี 1997 เราจะเห็นเจ้าหญิงไดอาน่าสวมชุดเกราะและหน้ากากป้องกันแรงอัดระหว่างเสด็จ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งบางก็มีกระแสวิจารณ์ว่านั่นคือการแทรกแซงทางการเมืองของเจ้าหญิงไดอาน่า ซึ่งการกระทำนี้อาจจุดชนวนสงครามให้ประทุขึ้นซ้ำๆอย่างไม่รู้จบ แต่อีกด้านหนึ่งของคำวิจารณ์ นั่นก็คือทำให้ทั่วโลกต้องกลับมาทบทวนถึงผลกระทบที่เกิดจากการใช้ทุ่นระเบิด และความโหดร้ายของสงครามสุดท้ายแล้วสนธิสัญญาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในภายหลังในช่วงเดือนมิถุนายนปี 1997 เจ้าหญิงไดอาน่าได้เสด็จไปยังกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อร่วมรณรงค์โครงการต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิดของสภากาชาดอเมริกา หลังจากนั้นในเดือนสิงหาคมเจ้าหญิงไดอาน่ายังได้เสด็จไปให้กำลังใจประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดที่ประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่เจ้าหญิงไดอาน่าจะสิ้นพระชนม์ และหลังจากที่เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์ไม่กี่เดือน ช่วงปลายปี 1997 โครงการต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิดที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงร่วมรณรงค์ก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ นั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระราชกรณียกิจด้านการต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิดของเจ้าหญิงไดอาน่านั้นได้ประจักษ์ผลเป็นรูปธรรมอย่างยิ่ง วิเวียนแพรรี่พระสหายคนสนิทของเจ้าหญิงไดอาน่าได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวการอุทิศตนเพื่อสังคมของเจ้าหญิงไดอาน่าเอาไว้ว่า ถ้าเจ้าหญิงไดอาน่ายังคงมีชีวิตอยู่ เธอจะต้องเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามของโลกใบนี้ และเจ้าหญิงไดอาน่าคงจะยุติการใช้ระเบิดต่างๆในโลกของเราได้สำเร็จอย่างแน่นอน เจ้าหญิงไดอาน่าทรงอุทิศตนเพื่อการกุศลมาโดยตลอด และถ้าหากเจ้าหญิงไดอาน่ายังคงมีชีวิตอยู่ เธอก็ยังคงอุทิศตนเช่นนี้ต่อไป แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ จากเรื่องราวต่างๆ ที่เจ้าหญิงไดอาน่าได้ทรงอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคม และสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีต่อโลกใบนี้ เราไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรคือแรงผลักดันให้เจ้าหญิงไดอาน่าทรงอุทิศตนเพื่อสังคมมากมายเช่นนี้ บางก็ว่าเป็นเพราะความเจ็บช้ำจากชีวิตรักที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า หรือปมปัญหาจากชีวิตส่วนตัวหลังรั้ววัง แต่เราไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าสิ่งที่เธอทำทั้งหมดนั้นได้เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล ถ้าเราจะมองเพียงแค่เรื่องฉาวโฉ่ต่างๆมากมายของเธอที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีวันจบเราก็อยากจะให้มีเรื่องราวดีๆเหล่านี้ของเธอนั้นถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าขานใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นกันเพราะอย่าลืมว่าเจ้าหญิงไดอาน่าก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถทำผิดพลาดและทำในสิ่งที่ถูกต้องได้และแน่นอนที่สุดว่าการมองเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันของเจ้าหญิงไดอาน่าก็ถือเป็นอีกเรื่องราวของเธอที่โลกจะจดจำเอาไว้ตลอดกาล